คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์ ซ่อนไว้ในจังหวะชีวิตพอดแคสต์ที่จะพาให้คุณไปพบกับคุณค่าที่ซ่อนไว้ระหว่างการเดินทางชีวิตกับคุณพ่ออนุชาชัยเดช
สวัสดีครับท่านผู้ฟังพบกันอีกครั้งนะครับในรายการซ่อนไว้ในจังหวะชีวิตพอดแคสต์คาทอลิกนะครับที่ จะเป็นเพื่อนร่วมทางกับพวกคุณนะครับ รับฟังเรื่องราวดีๆเสริมสร้างกำลังใจเป็นความรู้เป็นเพื่อนร่วมทางชีวิตครับสัปดาห์นี้ต้อนรับ EP ที่ 30 ในชื่อสั้นๆว่า ของขวัญครับ ถ้าท่านได้ติดตามเรื่องราวของ ธีมในเดือนสิงหาคมในชื่อธีมสุขสันต์วันสื่อนะครับบุคคลคำพรของขวัญครับเราพาท่านมาใน EP สุดท้ายของปีนี้และเราพาให้ท่านพบว่า สื่อมวลชนเป็น ของขวัญหรือของขวัญที่มอบให้กับสื่อมวลชนนะครับแน่นอนนะครับเวลาที่เราได้ยินได้ฟังเรื่องราวของ สิ่งที่มีคุณค่านะครับเราอาจจะเคยได้ยินนะครับว่าเราต้องพร้อมที่จะรับทั้งดอกไม้แล้วก็ก้อนหินนะครับถ้าเราเป็นคนสื่อถ้าเราเป็นคนที่ต้องแสดงความรับผิดชอบหรือเป็นใครก็สุดแล้วแต่ครับเราต้องพร้อมที่จะรับดอกไม้คือคำชื่นชมความสุขรอยยิ้ม หรือของขวัญในขณะเดียวกันเราก็ต้องพร้อมที่จะรับก้อนหินนะครับที่จะเวี่ยงปาเรานะครับให้ก็คือคำบ่นว่าการวิพากษ์วิจารณ์สิ่งต่างๆเหล่านี้คนสื่อนั้นก็เข้าใจผมเชื่อว่าเช่นนั้นนะครับแล้วก็พร้อมที่จะรับไปเต็มๆอยู่แล้วเพราะว่าถ้าจะต้องทำอะไรก็ต้องรับผิดชอบนะครับในปีนี้ครับเกิดปรากฏการณ์อันหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับที่เราเรียกว่าปรากฏการณ์ก็ใช้คำให้ดูสูงๆไปนิดหน่อยนะครับแต่ในสนามสื่อคาทอลิกนี้ก็ต้องถือว่าก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับเพราะว่าเราไม่ได้ทำกิจการในแบบนี้มาก่อนเลยถ้าเกิดโควิดไม่เปิดโอกาสถ้าเกิดสนามสื่อไม่เปิดโอกาสเราคงไม่ได้ทำกิจกรรมแบบนี้ครับก็คือว่า กิจกรรมในวันสื่อมวลชน สากลนะครับซึ่งปกติเราจะไปจัดตามมิสซังต่างๆพื้นที่ในจังหวัดที่เราเดินทางไปมีมิซามีกิจกรรมอบรมมีกิจกรรมสนุกสนานมีอบรมสื่อศึกษาครับแต่เมื่อสื่อจะบอกว่าเปิดก็ใช่นะครับเราก็ทำแบบนี้ได้แต่จะบอกว่าปิดก็ใช่เพราะว่าปิดเส้นทางการไปมาหาสู่กันเพราะฉะนั้นเราจึงจัดกิจกรรมในแบบทั้งวันนะครับตั้งแต่เช้าประมาณ 7:30 นนะครับยันไปจนถึงประมาณ 6 โมงหรือ 6:30 นนะครับจริงๆแล้ว ก่อนหน้านี้แผนหนึ่งก็คือว่าไปนู่นเลยครับ 4 ทุ่มนะครับประมาณว่าเที่ยงวันยันเที่ยงคืนอะไรกันประมาณนั้นแหละครับแต่ที่สุดแล้วระยะเวลาการประกาศของทางราชการก็ทำให้เราต้องตีกรอบการทำงานเพราะว่าแน่นอนนะครับบรรดาเจ้าหน้าที่ของเราบรรดาแขกรับเชิญหรือว่าข้อจำกัดต่างๆครับเราจึงจัดรายการที่ชื่อว่าสุขสันต์วันสื่อ Come and See นะครับสุขสันต์วันสื่อก็คือวันสื่อมวลชนสากล Come and See ก็คือเป็นสารที่สมเด็จพระสันตะปาปาได้ออกมาในช่วงเวลาเหล่านี้ครับผมอยากจะสรุปสั้นๆนะครับไม่เกิน5นาทีเกี่ยวกับประเด็นนี้ก็คือว่าในวันนั้นครับพระศาสนาจักรคาทอลิกเหมือนกับจับมือกันเลยครับเราจะพบบรรดาสังฆราชทุกองค์นะครับหรือเราจะเรียกบิชอปก็ได้นะครับทั้ง11องค์เลยนะครับที่จะมาพูดทั้งในมุมของตัวเองทั้งในสารอำนวยพรทั้งในรายการที่ตนเองจัดทั้งในบทสัมภาษณ์ทั้งในการให้กำลังใจกันนะครับอันนี้มาครบนะครับพระสังฆราชก็เลยหนีบบรรดาคุณพ่อครับผู้ที่ทำงานสื่อสารให้กับคาทอลิกในสังฆมณฑลของท่านนะครับมาแนะนำสื่อนะครับว่าทำอะไรกันบ้างบางทีก็แนะนำแบบพูดปกติบางทีก็เป็นวิดีทัศน์อะไรก็ว่าไปนะครับและแน่นอนนะครับตลอดระยะเวลาตั้งแต่เช้ายันเย็นครับเรามีบรรดาวิทยากรประมาณ16ท่านโอ้โหงานนี้งานใหญ่นะครับถ้าไปตามสถานที่คงไม่ได้16ท่านครับเราก็มีทั้งสัมภาษณ์สดแล้วก็มีทั้งทำเป็นวิดีทัศน์มีทั้งบันทึกไว้ก่อนมีทั้งเข้ามาทางซูมอะไรต่างๆนะครับ รวมๆแล้วถึง16ท่านด้วยกันใช้พิธีกรประมาณ4คนนะครับซึ่งผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับมีคุณพ่อรุ่นน้องคนหนึ่งแล้วก็มีเยาวชนที่เคยไปร่วมประชุมเตรียมซีนอดนะครับที่กรุงโรมนะครับเขาชื่อว่าน้องทันแล้วก็มีคนหนึ่งที่เคยเรียนอยู่ต่างประเทศนะครับก็มาเป็นพิธีกรด้วยนะครับนอกจากนั้นเรายังเชิญชวนบรรดาผู้ที่มีชื่อเสียงนะครับเขาเรียกว่าเซเลบใช่ไหมฮะของเมืองไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคุณหญิงปัทมานะครับที่ก็เป็นคณะกรรมการใหญ่ในเรื่องของโอลิมปิกนะครับท่านก็อยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับท่านก็บันทึกเทปวิดีทัศน์เข้ามานะครับหรือแม้กระทั่งคุณปะการังนักเขียนที่กวาดรางวัลไปหลายๆรางวัลทั่วประเทศอยู่แล้วนะครับคุณโซ่ ETC นะครับอันนี้ก็เป็นนักดนตรีอยู่ในวง ETC คุณนิน่าที่เป็นพิธีกรนะครับก็ได้ส่งวิดีทัศน์เข้ามานะครับนี่คือบุคลากรที่พบเห็นนะครับในวันสุขสันต์วันสื่อที่จัดกิจกรรมนะครับนอกจากนั้นเรายังมีเอาสารวันสื่อเนี่ยครับแบ่งออกเป็น5ช่วงโดยเน้นแต่ละช่วงช่วงที่1ก็เป็นเรื่องของงานแพร่ธรรมในทุกๆพื้นที่ช่วงที่2ฐานของงานแพร่ธรรมเป็นเรื่องของพระคัมภีร์ครับเป็นข้อมูลหลักในการที่เราจะเผยแพร่ความรักของพระแล้วก็ประเด็นที่3เราก็เน้นเป็นเรื่องของความกล้าหาญในการทำสื่อการช่วยเหลือผู้คนงานสังคมนะครับ ช่วงที่4นี่แบบโอ้โหเวอร์มากนะครับเพราะว่าเราอยากจะลองจัดเป็นภาษาอังกฤษเลยนะครับเพราะว่ามันเป็น challenge นะฮะเป็นความท้าทายที่บอกกับเราว่าสื่อเปิดละเพราะนั้นเราก็ต้องเปิดเข้าไปหาสื่อด้วยนะครับเราจัดงานในประเทศไทยแต่เราก็เชิญแขกรับเชิญต่างชาติกันเลยมีเชิญจากจีนมามีเวียดนามมีต่างๆนะครับแล้วก็ช่วงสุดท้ายก็เป็นช่วงของการเป็นสื่อด้วยการสัมผัสเรื่องราวดีๆแล้วก็ไปแบ่งปันเราแบ่งออกเป็น5ช่วงครับโอ้ก็เป็นช่วงเวลาที่อย่างน้อยผมแล้วก็ทีมงานนะครับก็คงประทับใจนะครับในช่วงเวลาเหล่านั้นเราก็สอดแทรกคำถามไปด้วยครับอย่างคำถามข้อที่1ก็คือว่าเมื่อสื่อในปัจจุบันเนี่ยเปิดโอกาสให้เราได้ร่วมงานแพร่ธรรมเผยแพร่ข่าวดีคิดว่าจะทำอะไรได้บ้างนะครับผู้ได้รับรางวัลก็ตอบมาว่าเขาก็ไปทำสื่อย่อยๆนะครับไปทำกลุ่มในหมู่บ้านในชุมชนของตนเองเพื่อช่วยคนในทุกระดับเลยครับไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่ผู้กลุ่มเสี่ยงอะไรต่างๆนะครับแล้วก็คำถามข้อที่2พระวาจาในพระคัมภีร์ตอนใดที่ท่านคิดว่าสอดรับกับงานสื่อนะครับผมก็มีคนตอบมาพอสมควรแต่อันหนึ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือคนที่เขาตอบว่า ให้เป็นทั้งรับความจริงแล้วก็เผยแพร่ความจริงก็คือเหมือนกับว่าไม่ใช่ฟังอย่างเดียวแต่ว่าก็ต้องปฏิบัติแล้วก็ร่วมกันเผยแพร่ด้วยนะครับและนอกจากนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องคำถามอื่นๆนะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของสื่อต่างๆที่ท่านได้ติดตามหรือว่าท่านได้รับชมรายการจบแล้วอยากฝากข้อคิดอะไรแล้วก็ประมวลนะครับแล้วก็มอบรางวัลเป็นสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆกับการร่วมสนุกครับที่สุดแล้วนะครับงานวันสื่อก็พามาในช่วงไฮไลท์ที่สำคัญครับก็คือว่าการได้สัมภาษณ์ brother ท่านหนึ่งที่พูดง่ายๆเลยก็คือติดโควิดนี่แหละครับผมเคยพูดในรายการแล้วนะครับ brother คณะลาซานนะครับเอ่ยชื่อก็ได้นะครับเพราะว่าท่านก็พร้อมที่จะแบ่งปันเรื่องราวนี้นะครับ brother ก็ชื่อ brother ประภาสศรีเจริญนะครับปัจจุบันก็อยู่ที่ลาซานนะครับที่จังหวัดจันทบุรี brother ก็ได้ให้ข้อมูลที่ดีมากแต่ว่าเนื่องจากว่าเราอยากจะสัมภาษณ์นะครับเรื่องราวของท่านเกี่ยวกับเรื่องของสื่อด้วยนะครับท่านก็บอกว่า สื่อช่วยได้มากไม่ว่าจะเป็นการตื่นขึ้นมาในตอนเช้าแล้วก็รับฟังมิสาออนไลน์ติดตามข่าวสารข้อมูลของพระศาสนาจักรผ่านทางช่องทางต่างๆนะครับร่วมรำพึงแล้วก็สวดภาวนาและที่สำคัญก็คือบทเพลงที่บอกว่าพระเป็นเจ้าเนี่ยมาทันเวลาเสมอบทเพลงพักพิงในพระเจ้าคือวันที่ผมดำเนินรายการเนี่ยนะครับผมรู้สึกโอ้จริงๆแล้วเป็นสิ่งที่หนึ่งคือเราอาจจะทำไปเพราะหน้าที่ก็เป็นได้บางทีเราทำแล้วเราทำไม่ทันเราก็พยายามที่จะหาข้อมูลทำไปเรื่อยๆเดินหน้าไปเรื่อยๆโดยไม่ได้หยุดคิดแล้วก็หันมามองแต่บัดเดอร์เหมือนสะกิดเราบอกว่าสิ่งที่พวกคุณทำเนี่ยมันมีประโยชน์มากๆในวันเวลาหนึ่งสำหรับบุคคลบางคนที่เขาต้องการเมื่อเขาต้องการเนี่ยนะครับในช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับสิ่งที่เราทำเป็นเรื่องธรรมดามากนะครับเป็นหน้าที่ของเราด้วยนะครับบัดเดอร์ก็มาทำให้เราพบว่าสิ่งที่ เพราะมีสื่อนะครับทำให้เขาได้ใกล้ชิดกับพระเจ้านะครับได้ส่งภาพแห่งความยากลำบากไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็นโควิดเนี่ยก็ต้องนอนคว่ำนะครับเพราะว่าการวัดระบบหายใจหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ปกติต้องนอนคว่ำเพื่อให้ค่ามันขึ้นอะไรต่างๆผมก็ไม่ค่อยเข้าใจในแง่ของศัพท์เรื่องของการแพทย์นะครับแต่บราเดอร์ก็หยิบภาพให้เราเห็นบราเดอร์ก็ให้เราดูถึงความยากลำบากและที่สำคัญก็คือว่า บราเดอร์เข้าไป2คนครับแต่กลับออกมาได้เพียงแค่คนเดียว คนหนึ่งก็ต้องจากไปตามวิถีชีวิตของโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็อายุอานามนะครับแต่ที่สุดครับสื่อมวลชนโดยผ่านทางอุดมสารเองก็ได้รวบรวมประวัติเขาชื่อบราเดอร์วิกตอร์นะครับก็ได้รวบรวมประวัติแล้วก็ให้ข้อมูลทันควันกับการที่ท่านสวดฝังแล้วก็จากไปนะครับท่านก็มีบุญคุณกับพระศาสนาจักรคาทอลิกไทยมากมายนะครับหรือแม้กระทั่งในช่วงที่บราเดอร์ป่วยเราก็มีการสวดภาวนาตามพระประสงค์ของสมเด็จพระสันตะปาปาเรื่องราวเหล่านี้ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องที่ดูปกติในสายตาเรานะครับแต่คนที่อยู่ตรงนั้นคนที่รับความยากลำบากแล้วมีโอกาสได้พบกับสื่อมันเหมือนกับมีเพื่อนแท้ร่วมทางไปด้วยนะครับไม่น่าเชื่อครับวันนั้นจึงเป็นอีกวันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเราไม่ได้ให้ของขวัญคนเพราะว่าเราเป็นสื่อแต่เรากำลังได้รับของขวัญจากผู้อื่นเรากำลังได้รับพระพรเรากำลังได้ทำให้เราเห็นว่า นี่คือสิ่งที่เราทำแม้ว่าเราทำตามหน้าที่ดีไม่ดีบ้างแต่มันเกิดประโยชน์จริงๆครับคนสื่อครับ อย่าได้ท้อนะครับเพราะว่าสิ่งที่พวกคุณทำนั้นเป็นสิ่งที่มีคุณค่าจริงๆเราจึงกล้าพูดอย่างเต็มปากเต็มคำว่าสุขสันต์วันสื่อแม้ว่าท่ามกลางสถานการณ์ความยากลำบากเราไม่ได้มีความสุขท่ามกลางความทุกข์ของผู้คนแต่เราต้องการจะบอกว่าเราเป็นช่องทางหนึ่งครับที่จะทำให้ ทุกคน มีความหวังทุกคนพบสิ่งที่เหนือกว่าบนโลกนี้ที่ให้ได้ทุกคนพบกับคำแห่งกำลังใจและเราจับมือก้าวเดินไปด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นนอกจากจะสุขสันต์วันสื่อแล้วบุคคลในสื่อก็ดีคำพรแล้วก็ของขวัญที่เราพยายามจะมอบให้แก่กันและกันก็คือการสื่อความรักที่จะมอบให้กับผู้คนครับคำจากพระวาจาของพระเป็นเจ้าในสัปดาห์นี้จึงขอนำคำกล่าวของพระคาร์ดินัลเกียงศักดิ์โกวิทวานิชนะครับที่ได้กล่าวไว้ในโอกาสเปิดงานวันสื่อนั้นและดึงพระวาจาของพระเป็นเจ้าจากหนังสือของพระวรสารนักบุญมัทธิวครับในบทที่11ข้อ27ที่บอกว่าสิ่งที่เราบอกท่านในที่มืดท่านจงกล่าวออกมาในที่สว่าง สิ่งที่ท่านได้ยินกระซิบที่หูจงประกาศบนดาดฟ้าหลังคาเรือน บอกเล่าเรื่องดีๆสู่กันเป็นเครื่องมือเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าความรักของพระเป็นเจ้ายังคงอยู่กับเราทุกคน หยิบเรื่องที่ซ่อนไว้มาบอกเล่าครับหยิบเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันกัน ในเดือนหน้าเราเปลี่ยนธีมแล้วนะครับมีธีมอะไรที่ดีๆรอคอยพวกท่านอยู่ซ่อนไว้ในจังหวะชีวิตที่เราก้าวเดินยกขึ้นมาเผยแพร่ให้เราเดินก้าวไปอย่างมีความสุขและพบกับความรักของพระและพบกับสันติสุขในชีวิตทุกๆวันสัปดาห์นี้ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ